อะอะอะเอ๊ะหรือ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 ว่า
Headshot.
อะจิ๊บจิ๊บอะจิ๊บอะจิ๊บได้ไหมขอรับท่านโอแมน
ดีมากเจ้าหมีเต้นอย่างนั้นแหละน่ารักมากๆเลยเมื่อกี้ที่แกเต้นนี่คือแบบ very good มากเลยนะโอ้โหไหน เรามาลองมาเต้นท่าที่สองของแกดูซิว่าท่าที่ฉันสอนไปอ่ะ
การเต้นอย่างนี้มันฝึกให้กับผมเก่งขึ้นยังไงล่ะขอรับ
ก็ถ้าเกิดแกเต้นนะความเร็วของแกก็จะเพิ่มขึ้นอีกทวีคูณเลยไงล่ะแกดูความเร็วของฉันนะ อือ นี่ไงมองทันไหม
ไม่ทันนะขอรับโอ้เมื่อกี้ท่านโอแมนไปถึงไหนมาล่ะขอรับ
ก็ฉันก็ไปถึงดาวอังคารมาอย่างไงล่ะ <laughs> ความเร็วของฉันน่ะมันอยู่ที่ท่าเต้นนี่แหละเจ้าหมีอืมท่าที่สองนะมันคือท่า สุดเซ็กซี่ บระหึ่มฮึ่มฮึ่ม
แท็กซี่บาละหึ่มหึ่มล่ะขอรับมันช่วยอะไรล่ะขอรับ
เซ็กซี่บระหึ่มฮึ่มมันช่วยให้การกระโดดมันสูงยังไงล่ะเจ้าหมี
อ๋อ ได้เลยขอรับนี่ดูนะครับท่านโอแมน จีบ จีบ จีบ
ว้าวน่ารักเซ็กซี่
จีบเป็นไงครับอ่าท่านโอแมนท่านโอแมนท่านโอแมน
<laughs> วันนี้ฉันจะพานายไปกินซุปขาแกะยังไงล่ะ
ว้าวซุปขาแกะน่าจะอร่อยมากเลยนะขอรับเดี๋ยวกับผมขออนุญาตไปบินเล่นก่อนนะขอรับท่านโอแมนวันนี้ยังไม่ได้ฝึกเพลงวายุเหินหาวเลยนะขอรับ
ค่อยๆเปิดละค่อยๆไปละเจ้าหมี รู้ไหมเนี่ยว่าฉันน่ะ เออโอ้โหโอ้โห ไอ้เจ้าบ้าพูดไม่ทันจบเลย
จิ๊บ อ้าวท่านโอแมนง่วงนอนเหรอขอรับ จิ๊บ อ้าวันนี้จะกินซุปขาแกะเหรอขอรับแต่ว่าท่านโอแมนเหมือนไม่มีกระตังสักเท่าไหร่เลยอะไรแถวนี้มีฟาร์มแกะแถวไหนหรือเปล่านะ อืม เอ่อเดี๋ยวก็ผมลองไปดูแถวโน้นดีกว่า เออเพลงดาบวายุสลาตัน
เฮ้ยเจ้าพวกแกะน้อยทั้งหลายโอ้ ตอนนี้เรามีอยู่ในฟาร์มทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ที่รักจ้ะ โอ้เมียก็มาเป็นใบ้อีกโอ้แต่ก็พอจะได้ยินลุงแซมอยู่นะ เออที่รักจ้ะเดี๋ยวที่รักเออไปซื้อผักในตลาดมากินกันนะจ้าวันนี้ได้ไหมจ้าเดี๋ยวฉันจะดูแกะอยู่ตรงนี้แหละจ้าที่รักโอเคเดินทางดีๆนะจ้า โอ้เจ้าพวกแกะน่ารักทั้งหลายอืมน่ารักน่ารักสี่ตัวเลยอย่างงั้นเหรอ โอ้พักนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยปีนี้ก็ได้แกะมาแค่สี่ตัวเองหน้าตามันประหลาดสิ้นดีเลยโอ้เข้าบ้านไปนั่งรอแฟนเราซื้อข้าวมาให้กินดีกว่า เอ้ย จืบ อึบเออ
อาจี๊บว้าวว้าวนี่ไงขอรับเมนูของท่านโอแมน <laughs> วันนี้เราจะทำซุปขาแกะกินกันนะ <laughs> จึ๊บเอาตัวไหนดีนะเอาตัวไหนตัวไหนดีนะ เอ๊ะเอ๊ะเอาอ่าตัวนี้ดีกว่า เออใช้ดาบในการแล่เนื้อไปให้ท่านโอแมนดีกว่า เออจึ๊บ เฮ้ยให้ขาแกะสองชิ้นโอ้โหงั้นเดี๋ยวกับผมเอาชิ้นนี้ไปเก็บบ้านก่อนดีกว่าหนึ่งชิ้น จึ๊บเอาชิ้นนี้ดีกว่าเอาชิ้นนี้ไปเก็บบ้านก่อนจึ๊บจึ๊บอีบเดี๋ยวมานะเอามาเอาอีกชิ้นหนึ่ง เงี้ยว จึ๊บนี่โอ้โหอีกขาหนึ่งหมุนเลยอึ๊บกับผมเอาเก็บชิ้นเล็กไปก่อนจึ๊บจึ๊บนี่ใส่กระเป๋าแล้วก็
เฮ้ยใครน่ะ
อะเดะ อ้ายอะไรกันครับ
เฮ้ยนี่แกจะหนีไปไหนเจ้าหมีอ้วน
อ่าไม่ไม่ไม่กับผมไปก่อนนะครับไปไปแล้ว
เออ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  เออแกะของฉัน เจ้าแกะทั้งสองตัวแกจง เอาคืนให้พี่น้องของแก อย่าปล่อยให้เจ้าหมีนั่นมีชีวิตรอดไปได้ฉันจะตัดต่อพันธุกรรมแกให้แกมีพลังที่มันโหดร้ายและสามารถพัฒนาตัว ได้เก่งกว่านี้ เฮ้ยเจ้าหมี ฝากไว้ก่อนนะแก มิมิ เจ้าพวกแกะลูกพ่อเฮ้ยนี่แก มีอาวุธทั้งสองตัวไม่ต้องดีใจ พ่อขอแต่งตั้งชื่อให้เจ้าว่า Cartoon Sheep ละกันในเมื่อในเมืองนี้มี Cartoon Cat แล้วก็ Cartoon Dog พวกเจ้าเป็น Cartoon Sheep โอเคไหมลูกฮะ <laughs> เจ้า Cartoon Sheep ลูกพ่อจงไปเอาคืนให้พี่น้องของแกเจ้าพวกมนุษย์ทั้งหลายมันเคยทำร้ายแกเอาไว้ โอ้เจ้าหมีนี่มันขาแกะย่างชัดๆนี่แกปั้นสองอันมารวมกันอันเบ้อเร่อเทอ เลย
Oh my god!
ใช่และขอรับท่าน OHMAN นี่กับผมไปเอามาจากฟาร์มคุณลุงเลยนะขอรับ
เออเดี๋ยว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 ฟาร์มคุณลุงตรงไหนอ่ะ
อ๋อฟาร์มคุณลุงแซมที่เขาขาเป๋หนึ่งข้างนะครับท่าน OHMAN
เฮ้ยนี่เจ้าหมีแกไปเอามาจากฟาร์มนั้นได้ไงแกไม่รู้เหรอว่าลุงแซมเขามีวิชาอาคมนะ
วิชาอาคมคืออะไรล่ะขอรับก็ผมไม่ฟังอะก็ผมเอาปิ้งดีกว่านี่เอาใส่ไฟใส่ไฟลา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 ใส่ไฟนี่นี่จุบแจ๊บจุบ
โอ้แต่กลิ่นมันก็หอมใช่เรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้การละเจ้าหมีทำอะไรลงไปเนี่ยเอ้ย ไปเอาแกะจากฟาร์มลุงแซมมาเจ้าแกะพวกนั้นน่ากลัวจะตายคนในเมืองใครเขาก็รู้กันเอ้ย
อะเดะ อะไรเหรอครับท่าน OHMAN อะไรอันตรายเหรอขอรับถ้าอะไรอันตรายกับผมจะใช้ดาบอันนี้แหละครับพิชิตเขาเองนี่ไงขอรับ
เอออะเดะไหนไหนไหนฉันฉันขอดูใกล้ๆดิว่ามันสุกจริงหรือยังเนี่ยฮะ นี่แน่
ขาแกะกับผม ท่าน OHMAN ไปเที่ยวดีกว่า เพลงดาบวายุสลาตันจีบว้าว
ไอ้จริง
อีเจ๊ เจ้า
ช่วยด้วย จะกลับบ้านยังไงเนี่ย
ในที่สุดวันนี้ฉันก็กำจัดเจ้าหมีได้แล้ว เออเออไปดีกว่าก่อนที่ฟ้าจะมืดอย่างเงี้ย
ช่วยด้วย
นี่ท่าน OHMAN ขอรับโอ้โหเป็นไงล่ะขอรับขาแกะวันนี้อร่อยมากๆเลยนะขอรับโอ้โห มันอร่อยสิ้นดีเลยแล้วมันยังเหลือพักพวกของมันอีกสองตัวเลยนะขอรับ
Oh my god!
<laughs> แล้วท่าน OHMAN ครับลุงแซมนี่เขามีพลังอะไรเหรอขอรับเห็นท่าน OHMAN พูดตั้งแต่กลางวันแล้วขอรับ
ก็ใช่อะสิลุงแซมอ่ะเขามีพลังวิเศษเออเดี๋ยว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 นะ
อาเจ้ยเสียงอะไรนะขอรับเสียงเหมือนแพะแพะเลยขอรับท่าน OHMAN
อุ๊ยฉันว่าเราซวยแล้วล่ะเจ้าหมี เออน้องๆพี่ OHMAN ควรไปเปิดประตูไหมอ่ะ เสียงเจ้าแพะอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะเออแกแกเอาขาแพะหรือขาแกะมาเนี่ย
แพะขอรับ
เออแล้วตอนแรกแกบอกขาแกะเออเออลองเปิดประตูดูหน่อยสิ อุ้ย เราซวยแล้วล่ะตอนนี้มี เหมือน มันมารอเราอยู่หน้าบ้านน่ะ
อ่ะแล้วและกับผมควรทำยังไงล่ะขอรับ
ดีนะมันมาแค่ตัวเดียวเนี่ยคือแกลองออกไปดูดิฮะ
ไหนขอรับอะจุย
อ่าอ่าอ่าโอ้ย ตอนแกไปที่บ้านมันเหลือกี่ตัวตอนที่แกฆ่ามันอะ
เหลืออีกสองตัวนะขอรับท่าน OHMAN
โอ้ตายละลุงแซมกำลังทำอะไรเนี่ยโอ้ยพิธีแกะสยอง
เดี๋ยวก็ผมออกไปลุยเองดีกว่าขอรับ
เออเออเจ้าหมีให้ฉันช่วยอะไรไหม
ได้ขอรับท่าน OHMAN ช่วยล่อมันแล้วก็ช่วยออกไปช่วยกับผมสู้หน่อยแล้วก็ได้นะขอรับ ท่าน OHMAN ยืนล่ออยู่ตรงนั้นแหละขอรับกับผมจะรอเฉือนมันอยู่บนนี้แหละขอรับ
โอ้ยฉันอีกแล้วเหรอ โอ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วเจ้าหมีวุ้ยชุบชุบกระโดดหลบ
กับผมมาแล้วขอรับท่าน OHMAN อาจารย์จ้า
โอ้เจ้าหมีฝากหน่อยโอ้ยฉันโดนอีกแล้ว
เนี่ยไม่เป็นไรขอรับกับผมกำลังสู้อยู่ขอรับไม่ต้องห่วงขอรับท่าน OHMAN
เออฉันก็ไม่ได้ห่วงอะไรนี่จุกนี่ฟันนะจุกโอ้โหมันเก่งมากเลยเจ้าหมี
นี่กับผมกำลังใช้ความเร็วขั้นสุดยอดอยู่ขอรับท่าน OHMAN
เฮ้ยเจ้าหมีมันกำลังมาฟันฉันแล้วช่วยฉันด้วยสิ
ได้เลยขอรับกับผมมาแล้วขอรับ
นี่แน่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 เอ้ยนี่แน่ยืบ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 เฮ้ยเจ้าหมีแกทำอะไรสักอย่างสิ
ได้เลยขอรับท่าน OHMAN ยืบกระบี่วายุ สลับร่างสลับวิญญาณพวกแกะสองตัวแกตายแน่อะจืบความเร็วเหนือแสงนี่แน่ตัวแรกตายไปแล้วขอรับ จืบนี่แน่
โอ้เจ้าหมีแกเก่งมากเลยพลังอะไรของแกน่ะ
กระบี่สลายวายุขอรับ
Oh my God.
มันคือพลังที่ท่านพ่อและก็ท่านอาจารย์ของกระผมสอนมาน่ะขอรับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอเข้าไปกินน้ำในบ้านแกรออยู่ตรงนี้นะ
ได้เลยขอรับท่าน OHMAN เดี๋ยวกระผมเฝ้าหน้าบ้านให้ขอรับท่าน OHMAN เข้าไปกินน้ำเถอะขอรับ
โอเคเดี๋ยวฉันมาแป๊บหนึ่งโอ้โอ้เจ้าหมีนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
ลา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  ลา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 โอ้อ๋อ อะอะเดะอันนั้นอันนั้นแสงอะไรนะขอรับ อะอะอะเอ๊ะหรือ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 ว่า
เอ้ยเสียงอะไรน่ะเออเจ้าหมีเออเดี๋ยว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 คุยกันดีๆก่อนเออแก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 เออเออ
วาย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 
ฉันว่าแล้วฉันรู้สึกแปลกๆ
ขอโทษขอรับกับผม ทำร้ายเจ้าหมีไว้ตอนกลางวันขอรับท่านโอแมน
แล้วแกบอกว่าไม่ได้ทำอะไรไง เจ้างัง